โอ้ยกำลังกวาดพื้นเลย
บังอาจ AFK
แน่
เข้ามา ดี นี่
ไอ้เหี้ย
แขนขาดไปซะ ไหนกดอูอยู่ไหน
เจอแน่ ง้าวกูมาแล้ว
ไหน
โอ้โห
กดอูผูกกระต่าย
ศิษย์พี่ส่งข้ามา เห่ามา
เข้ามาเข้ามา โอ้
เห่ามา เห่ามา
ใครให้ AFK ตายซะ
โอ้ย ดูเลย
เฮ้ย
อ้า
โอ้โหแกไม่คิดจะหนีแต่แกคิดจะเดินเข้ามาอย่างนั้นเหรอ <laughs> โจโฉ เจอกู
โจโฉ
นี่
โอ้ โอเครู้เรื่องไอ้เหี้ย เราไปอยู่ไหน
เฮ้ยมีคนท้าชิงว่ะ
เข้ามา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายซะเฮ้ยไอ้ที่ฟันระฆังอยู่ข้างบนลงมาได้แล้ว
โอ้โห
อี
เฉย
ชิมูเรโซเอ็นอะไม่มีทางพ่ายแพ้หรอกนะ
เจอกู กวนอูมาแล้ว เอ้ยเราปีมาแล้วเราปีมา
อี โอ้ย
โอ้ย คนเลย
แกฆ่าศิษย์พี่ข้าแกฆ่าเราปีเอ้ยแกฆ่ากวนอู
ต้องปีมันใช้กระบองเหรอวะ
ไม่ได้ใช้เราโอ้โหยังไม่ทันพูดเลย
เอาปีใช้ดาบเลย
อี
ไอ้เหี้ยจากใจกูรำคาญปีกกูมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยปีกกูแม่งบังกูฉาย
โอ้ย บังอาจดูถูก
เฮ้ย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  เกินไปเกินไป
สปอนคิลเลอร์ นี่ตาย
ไอ้เหี้ย
เอาให้เจอกันอีกแล้วโอ๊ย
แก
เจ้าเลี้ยวข้ากันแล้ว
ข้าก็แค่
นี
หนุ่มไป่ ข้าก็แค่นักพเนจรที่เดินผ่านทางมานั่นแหละ
เรื่องดาบกันเลย
บัตโตไซเจอกู ทวินาคีไม่ใช่
ไม่ใช่
ทวินาคาเจอกูเด้ ดาบสำหรับคมบัตโตไซ กูคือเคนชิน ทวินาคาเข้ามา
เดี๋ยวเคนจินอยู่ข้างหลัง
โอ้ โอ้ เนี่ย
อีเจ้าข้าแล้วเอามาโชว์จุดอ่อนให้ข้าดู
นี่ชิมูเรโซเอ็นไม่ทางพ่ายแพ้
เย็นแม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้นั่นมันหมุนตัวอีกแล้วไอ้สัส
นี่ ชิมูเรโซเอ็นไงล่ะ
เว้ย
ไม่ทางพ่ายแพ้
โอ้โห ข้าก็แค่ นักพเนจรจะทำกู
เหี้ย ชิมูเรโซเอ็น
ให้กูพูดให้จบก่อน
ไม่มีทางแล้วหรอก นี่ชิมูเรโซเอ็นอะ ไม่แพ้ ช่วยไม่มีทางพ่ายแพ้กันหรอกเฮ้ย
โอ้ย
ดี ดี เหี้ยสำลักน้ำไหล
จะโดน
จะโดนก็ไม่โดน อ้อ นักดับ พาเคคอน
โอ้โห อ้าว
ตาย
ไม่ให้กูกลับลำเลยเหรอ
แน่
ไม่มีทางแล้วหรอกเอาไว้ สวัสดี
เออ อู้ วัตโตไซไม่เคยพ่ายแพ้
นี่พ่ายแพ้ไปแล้ว
สี่ต่อ 4-1 4-1 3-1ก็ได้ วัตโตไซ ข้าจะไม่ยอมเอาดาบมาติดที่เอ้ยไม่ใช่เอาเลือดมาติดเอ้ยทุย
นี่
ลืมบทพืช
อี
บทพืช
หมดพืชอ่ะ
โอ้โห
บอกแล้ว
ไอ้นัท
ชิโมเรโซเอ็นอะไม่มีทางพ่ายแพ้นี่
ไอ้นัท
อ๋อ
สงสัยการที่เป็นบัตโตไซมันจะดูอ่อนแอว่ะงั้นกูเป็น
อ๋อ
ไอ้นี่ดีกว่า
เราปี
ขวยกูไม่เป็นไรเหี้ยเราเปีย
นกปีต้องใช้ดาว
เอาคีย์หมดดิ
ไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียงเข่า
พอดีเดินผ่านพอดี
สวัสดี
เฮ้ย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 ที่เหมือนเฮ้ย
อีผมเรียกที่เผลอ นี่ นี่ นี่ชิโมเรโซเอ็นอะอดอ่ะ
เจ้าดับพลาดแล้ว
ยังพูดไม่จบเลย
สงสัยเป็นบัตโตไซจะดูแบบเมตตากันไปแล้วกูเป็นชิชิโอแล้วกัน
ชิโจ
เจอกู ดาบ ดับเพลิงนรก
อ้าวมุมกล้องติดต้นไม้
ไอ้ไหนวะไอ้ GTO มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยเจ็บ
ชิชิโอไม่มีความเมตตา
เอวขาดเลย
ชิโอไม่มีเมตตา โอ้โห เห็นชินเจ้าอยู่ไหนอะ เอาไอ้สัตว์ ไอ้นี่นี่
เข้ามา เข้ามาซะชิชิโอ
โอ้โหเฮชิน
ไม่กูคือ ยามาโมโตะต่างหาก
นั่นกูคือ เชนชิโร่
สัสเฮ้ยมึงเป็นใคร
ด้านหลัง
มึงเป็นใคร
ไอ้นี่สิด้านหลัง
มึงเป็นใคร อี อี อีอ่ะ
ไอ้นัท ชิชิโอต้องมีลูกน้องกว่านั้น
ไม่ใช่วะ
ไอ้เหี้ย
เออแต่ลูกน้องของชิชิโอนี่ต้องไม่ธรรมดานะมึงต้องแข็งแกร่งนะ
อ่อนแอล่ะ แข็งแกร่งอะ
ใช่ไหนอะ
แย่ว่ะ
หลงทางอยู่
โอ้ยเหี้ยลูกน้องกระจอก ชิโมเรโซเอ็นไม่มีทางพ่ายแพ้ พี่รุ่นกระหน่ำแทงนี่ พี่รุ่นกระหน่ำแทง นี่
โอ้ย
คอขาดไปซะ
หมุนตัวเลยนี่กูตายแล้วทีเลย
ชิชิโอะ
โซจิโร่ไอ้นัทมึงเป็นโซจิโร่
ข้างหลังอ่ะ
เอ้ยโซจิโร่ช่วยด้วย
อยู่ไปไหน
อ้าวไอ้เชี่ยมัน โซจิโร่กูเป็นกวนอูเฉยเลยเหี้ย
ชิโมเรโซเอ็น
โอ้ย
นี่ชิโมเรโซเอ็น
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ นั่น
ตี
อ่ะ
ว้า
อูเป็นกวนอูใช่ไหมเป็นเล่าปี่แล้วกัน กวนอูเป็นศิษย์พี่หรือศิษย์น้องวะ
ไม่รู้อะ
น้อง น้องเล่าปีน้องคนกลางอะ
โอ้ โหโห
อี
เอาไอ้เหี้ยมึงจะชักดาบใส่กูไหม
ดีตายซะ
นะ กวนอูจัดการ
ช่วยกูดิ
เฮ้ยเอ้ยน้องกระจอก
มึงจะไปไหน อยู่นะ ดี พี่ไหว
โอ้โห
ชิบุเรโซเอ็นมึงเป็นใครว้า
หลับพอดีจอน
ไอ้เหี้ย
มึงกระจอกจังวะกวนอู
มึงไม่ช่วยกูเลย
ช่วยไอ้ลุมเดี๋ยวกูไปฟันน้องตัวเองอะ
อ่า
มันก็หูขาดเลยรู้ตัวเลย
ชิมูเรโซเอ็น
กระจอกนะ
ชิมูเรโซเอ็นอ้า
เย็ดแม่ดาบไร้เงา
อ้า ฝันไม่ทัน
มึงไม่ช่วยศิษย์พี่เลยเหรอ
กูยังหาไม่เจอเลย
ไอ้เหี้ยศิษย์น้องหลงทาง
เฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่ากี่ตัวรวดแล้วเนี่ย6ตัวรวดเลยปะ ไม่ตาย เฮ้ยวะ
จองหอมมันจองหอมโอ้
เฮ้ยจะรุมกูกันเหรอ เอ้ย
ย
กวนอูช่วย
ดูถูก
เออ
พี่ด้วย
ค่า
เอ
อ้า
ช่วยพี่ด้วย
อ
หาไม่เจอหลงทาง
กวนอู ไอ้ กวนอูหลงทางไอ้
เกลียดกูอู
อ้า
อ๋อกูกลับมาแล้ว เราปี
กลับไปเหมือนเดิมไป
ตัดไม่เล่นแม่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เห็นคิมเลยวะคิมหายไปไหนแล้ว
นี่ตายซะมันหลงทางอยู่
โอ้ย ไอ้นัท
อ่ะ
นะ
อ๋อคิมหายไปไหน
นี่ไง
ไอ้นัทมึงมาอยู่ตรงง้าวดีนัท
กูเจอมาแล้ว
ตรงที่แรกง้าว
เอาหนึ่งสู้กับมันอยู่
สู้กูเหรอ
แล้วนี่เออเยี่ยม
ไอ้เหี้ย
กู
ชิมุเรโซเอ็นอะอะไรเทียมทาน
เกี่ยวตอนนั้นอ่ะ
ไอ้นัทมาเร็วอยู่ตรงง้าว
อ่ะ
อยู่ตรงง้าว
ไรเทียมทาน
ตรงไหนวะงาตรงไหน
ไรเทียมทาน
เราไปหาที่สงบกันดีกว่า
กูมาปราบมึงแล้วกล้อง
งาอยู่ตรงไหนวะ
ทางหรอก
ที่มึงไปเอาง้าวอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยคนอูมึงเอามันไส้ศึกมันไส้ศึก
ข้ามันเนี่ย
นั้นมีคนตามมานะมีคนตามมา
ใครตามมึงวะ
อ้วนัดบริษัทเลยไส้ศึกคนนี้แข็งแกร่งว่ะ
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ใช่ไหม ตรงไหนไม่รู้
เฮ้ยหันหลังกลับมานี่เราสงบศึกก่อนไอ้
จะคุมตรงนี้เหรอ
สงบศึก
เออ
ตามล่าพวกมันตามล่าพวกมัน
ฮะ ได้เฮ้ยเจอแล้วไอ้สัตว์โอ้โห
มาดิวะ
อ๋อให้1-2เลย
ไหนกระบองอยู่ไหน
เอ้ยไม่ดีวะ
ก็ไอ้เหี้ย
อ้า
คิมแตก
ไอสัตว์แล้วทิ้งกูไอ้น้องสิทธิ์น้องเหี้ย
เฮ้ย เอากระบองไม่ได้อยู่นี่ มันจะกลายเป็นโอนิ อ้าย
เอ้า
ไอสัตว์เอ้ย
โดนสองเลยเฮ้ย
โอ้โหนัด
นี่การหมาหมูหมาหมู
อ้าวคิมมาดิ
เฮ้ย
นี่
ออก
ฟาด
อ้าว
กูไปเลย
ไม่ช่วยกูเลย
เอ็มจะไปไหน เอ้ยนักดาบพเนจรตายซะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้โหกล้องเก็บสองอ่ะ
โอ้โห
กูพร้อมจะตีโฮมรันแล้ว
แกคิดจะเดินเข้ามาอย่าง นี่มาสิมาสิ
เฮ้ยอาร์มไปไหนวะเฮ้ยไม่เห็นอาร์มเลยอะ
มาสิ
เฮ้ย
ได้
โหเดินผ่านอีกเลยอาร์ม
เว้ย
เอากล้องกูแตก
แกจอกไง
โอ้ย
ไอ้ศพใครเนี่ย
อ้าวมาตีนกู
เอ้ยหันหลังมาซะ
นั่นนี่นั่น You spin my head right alright round right now
ผมได้เดี๋ยวเปรียบกล้อง
มาสิ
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 เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อัดกูตามไปหามึงแล้ว
กูเราไปช่วยไอ้น้อง
เอ้ยเอ้ยเออ
โอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ วิญญาณน้องข้า ให้ไปเก็บคิดเข้าเองมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้โง่
ตอนนั้นกูอยู่ไหนวะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูตกรู สะพานนี่
สวย
ไอ้เหี้ย
ตายงง
โอ้ยเอ้ยมึงพูดกับสิพี่อย่างเงี้ยวะ
ๆใช่
ตกเรือ
เอาสวัสดี
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยนั่น
อ่ะ
อ๋อโทษโทษ
เฮ้ย
สิพี่เปลี่ยนอาวุธดีกว่า
หัวแบะเลย
ใช่แก้แค้นให้ท่านเอง
<laughs> แต่ตอนเนี้ยล้างแค้นให้พี่หน่อย น้องข้า รู้ว่าน้องทำได้
เอื้อ
มันตายแล้ว
<laughs> ฟังจากเสียง โอเคกูฝากความหวังไว้กับใครเนี่ย
เอาคิมลงมานี่
เอื้อ
ตายซะ
อุ้ยเจ็บ
โอ้ด่า
บีบีกะราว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 นัดมานี่เร็วที่เดิมนัด
นี่ตายซะ
กำลังไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปด้วย
You spin my head right round right round โอ้ ไอ้เกียนัดไอ้สัตว์
โอ้ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
นัด เยี่ยม
เอ้ยจะตกหลุม
โอ้ย
โอ้โห โง่เหมือนสิพี่เลย
อ้า
โง่สิพี่
มาสิกูพิการเนี่ย
ไม่มันใช้คำสั่งหรือมันนั่งได้เลย
ทำไมกูจะหนีไม่ได้ล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กดไอ้นี่คิมกด Q กด Q
อ๋อ
Q ค้างแล้วก็กดคลิกซ้าย
เฮียนัทไอ้เฮียน้องข้าทำไมน้องไอ้น้อง น้องกูเลือดกระฉูดเลย
นักดาบในตำนานเขาจะสู้กัน
โอ้ย
นี่ เข้ามา
แล้วนัก เห่ามา เดี๋ยวนี่เห่ากัน
อ๋อ
เอาไอ้ยี่ยังไม่ทันนี่